สวัสดีครับ Into the Black Box ในวันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับ สิบ สนามบินที่โหดและมีความอันตรายมากที่สุดในโลก อย่างที่ทราบกันนะครับว่า นอกเหนือจากปัจจัยด้านความพร้อมของอากาศยาน และบุคลากรที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเครื่องบินแล้ว ความพร้อมของสนามบินก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางอากาศขึ้น และ สิบ สนามบินที่ว่านี้จะเป็นที่ไหนกันบ้าง เรามาเริ่มที่แรกกันเลยครับ เริ่มกันที่อันดับที่ สิบ สนามบินนานาชาติทอนกอนติน สนามบินนานาชาติทอนกอนติน ตั้งอยู่ที่เมืองเตกูซิกันปาในประเทศฮอนดูรัส ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสนามบินที่มีความอันตรายมากที่สุดในโลก โดยมีความยาวรันเวย์ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม เมตร ซึ่งถือได้ว่ามีความยาวต่ำกว่ามาตรฐานของสนามบินทั่วไป ที่จะมีความยาวรันเวย์ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พัน เมตร นอกจากจะมีรันเวย์ที่มีขนาดสั้นกว่ามาตรฐานแล้ว บริเวณโดยรอบของสนามบิน ยังถูกห้อมล้อมไปด้วยหุบเขา ทำให้สนามบินแห่งนี้เป็นสนามบินที่มีการเข้าถึงยากแห่งหนึ่งในโลก นักบินจะต้องบินเข้าสนามบินโดยทำมุม สี่สิบห้า องศากับรันเวย์เพื่อหลบหลีกภูเขา อีกทั้งยังต้องลดระดับความสูงอย่างรวดเร็ว และต้องรีบตั้งลำตัวเครื่องให้ตรงกับรันเวย์เมื่อบินข้ามภูเขามาแล้ว เพื่อเตรียมตัวลงจอดที่สนามบิน นอกจากนี้ในบริเวณรอบสนามบินยังมีสภาพลมที่แปรปรวน และมีหมอกหนาในบางครั้ง ทำให้ยิ่งเพิ่มความยากในการลงจอดที่สนามบินมากขึ้นไปอีก นับตั้งแต่สนามบินแห่งนี้เปิดให้บริการมา มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาแล้ว สิบเอ็ด ครั้ง และมีผู้เสียชีวิตเกือบ สองร้อย คน อันดับที่ เก้า สนามบินเซนต์เฮเลนา สนามบินแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะเซนต์เฮเลนา ในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ ซึ่งอยู่ในการปกครองของประเทศอังกฤษ เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่อยู่บนเกาะ ทำให้มีพื้นที่ราบในการสร้างสนามบินไม่มากนัก ทำให้สนามบินแห่งนี้มีความยาวรันเวย์เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น นักบินจะต้องได้รับการฝึกมาเป็นพิเศษ หากจะต้องนำเครื่องบินมาลงจอดที่สนามบินแห่งนี้ ปลายรันเวย์ทั้งสองด้านเป็นหน้าผา ทำให้เกิดกระแสลมปั่นป่วนอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการลงจอดของเครื่องบินเป็นอย่างมาก และหากเลวร้ายไปมากกว่านั้น หากนักบินไม่สามารถหยุดเครื่องได้ทันก่อนจะถึงปลายรันเวย์ ก็มีโอกาสที่เครื่องบินจะตกหน้าผาไปอย่างแน่นอน อันดับที่ แปด สนามบินฮวนโชอิลาสควิน สนามบินแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะซาบาในทะเลแคริบเบียน ซึ่งเป็นดินแดนในการปกครองของประเทศเนเธอร์แลนด์ สนามบินแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่า เป็นสนามบินพาณิชย์ที่มีรันเวย์สั้นที่สุดในโลก โดยมีความยาวรันเวย์เพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้น ขนาบข้างด้วยเนินเขาสูง และมีหน้าผาที่ยื่นลงไปในทะเลที่ปลายรันเวย์ทั้งสองด้าน ดังนั้นการลงจอดที่สนามบินแห่งนี้จึงถือได้ว่าเป็นความท้าทายสำหรับนักบินเป็นอย่างมาก มันจึงเหมาะกับเครื่องบินที่ใช้ระยะทางในการวิ่งขึ้นไม่มากนัก เช่น De Havilland ดี เอช ซี หก หรือเครื่องบินใบพัดขนาดเล็ก ปัจจุบันมีเพียงแค่สายการบินวินแอร์เพียงแค่สายการบินเดียวเท่านั้นที่ให้บริการที่สนามบินแห่งนี้ อันดับที่ เจ็ด สนามบินคูเชวิล สนามบินแห่งนี้ตั้งอยู่บนเทือกเขาแอลป์เหนือระดับความสูงจากน้ำทะเล สองพัน เมตร ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสกีรีสอร์ทคูเชวิลชื่อดังในประเทศฝรั่งเศส สนามบินแห่งนี้มีความยาวรันเวย์ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมตร และด้วยสภาพภูมิประเทศที่อยู่บนยอดเขา ทำให้พื้นรันเวย์ไม่มีความราบเรียบเหมือนกับที่สนามบินแห่งอื่นๆ ซึ่งพื้นรันเวย์มีความลาดชัน สิบแปดจุดหก องศา ทำให้มันสามารถช่วยในการเบรกของเครื่องบิน ก่อนที่เครื่องบินจะหลุดออกจากปลายรันเวย์ไป แต่มันก็เป็นอุปสรรคสำหรับการบินขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน นักบินจะต้องแน่ใจว่า พวกเขาสามารถทำความเร็วได้เพียงพอสำหรับการบินขึ้น ก่อนที่เครื่องบินจะพ้นปลายรันเวย์ ไม่เช่นนั้น เครื่องบินของพวกเขาก็จะตกลงจากหน้าผาด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ สนามบินที่นี่ไม่มีไฟส่องสว่าง ดังนั้นการบินขึ้นและลงจอดในช่วงสภาพอากาศที่เลวร้าย จึงไม่ปลอดภัยเป็นอย่างมาก อันดับที่ หก สนามบินนานาชาติยิบรอลตาร์ สนามบินแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองยิบรอลตาร์ โดยพื้นที่สนามบินตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างภูเขาหินกับเมืองที่พลุกพล่าน โดยมีทะเลขนาบอยู่ด้านข้าง ความพิเศษของสนามบินอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถนนที่ประชาชนในเมืองต้องใช้สัญจร มันถูกตัดผ่านกลางรันเวย์ของสนามบินพอดี ดังนั้นทางสนามบินจึงต้องมีการปิดถนนทุกครั้งเมื่อเครื่องบินทำการบินขึ้นและลงจอด แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวที่สุด สิ่งที่น่าเป็นกังวลและเพิ่มความท้าทายให้กับนักบินนั่นก็คือ รันเวย์ที่สนามบินแห่งนี้มันมีความยาวเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า เมตรเท่านั้น นั่นหมายความว่าหากนักบินนำเครื่องบินมาแตะที่พื้นรันเวย์ได้แล้ว พวกเขาจะต้องรีบเบรกโดยทันที ไม่เช่นนั้น เครื่องบินก็อาจจะพุ่งตกลงทะเลไปได้ และสิ่งที่เพิ่มความยากไปมากกว่านั้นก็คือ การที่มีภูเขาหินตั้งอยู่ข้างสนามบิน มันส่งผลให้กระแสลมจากทะเลพัดมาปะทะกับภูเขา และทำให้เกิดสภาวะวินเชียร์หรือกระแสลมเฉือนอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งมันเป็นอันตรายสำหรับการบินเป็นอย่างมาก อันดับที่ ห้า แมคเมอร์โด แอร์สเตชัน แอนตาร์กติกา สนามบินสำหรับสถานีวิจัยแอนตาร์กติกาของสหรัฐ ตั้งอยู่ในทวีปแอนตาร์กติกา จุดเด่นของสนามบินแห่งนี้ก็คือ พื้นที่ผิวที่เป็นหิมะอัดแน่นหนา แปด เมตร ขณะที่ด้านล่างเป็นน้ำแข็งที่มีความหนาประมาณ แปดสิบ เมตร สนามบินแห่งนี้สามารถรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่และขนาดกลางได้ แต่ความอันตรายของสนามบินแห่งนี้ก็คือ ด้วยสภาพพื้นที่ผิวที่เป็นหิมะและน้ำแข็ง ทำให้นักบินต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ เมื่อพวกเขาต้องทำการลงจอดที่นี่ ซึ่งเครื่องบินอาจจะลื่นไถลจนเสียการควบคุมได้ รวมถึงพื้นน้ำแข็งอาจจะแตกออกจากแรงกระแทกของเครื่องบินในขณะทำการลงจอดได้อีกด้วย อันดับที่สี่ สนามบินมาเดลา สนามบินแห่งนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่า สนามบินนานาชาติคริสเตียโนโรนัลโด สนามบินตั้งอยู่ที่หมู่เกาะมาเดลาของโปรตุเกสในมหาสมุทรแอตแลนติก ถือได้ว่าเป็นสนามบินที่มีความอันตรายมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในอดีต สนามบินแห่งนี้มีความยาวรันเวย์เพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย เมตรเท่านั้น แต่หลังจากการเกิดอุบัติเหตุของสายการบินแถบแอร์พอร์ตุเกลที่เบรกไม่ทันจนเครื่องบินตกลงไปในทะเล จนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ทำให้สนามบินต้องมีการขยายรันเวย์เพิ่มเป็น สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร ซึ่งต้องรองรับด้วยเสา หนึ่งร้อยแปดสิบ ต้นที่บริเวณด้านล่างของรันเวย์ โดยที่เสาทั้งหมดถูกออกแบบมาให้ทนต่อแรงกระแทกอย่างรุนแรงในระหว่างการลงจอด แต่ด้วยสภาพอากาศที่แปรปรวนจากลมที่พัดจากทะเลมาปะทะกับภูเขา ทำให้กระแสลมที่บริเวณสนามบินมีความแปรปรวนเป็นอย่างมาก นักบินทุกคนจะต้องเข้ารับการฝึกอบรมเพิ่มเติม เพื่อที่จะนำเครื่องบินมาลงจอดที่สนามบินแห่งนี้ให้ได้ปลอดภัย อันดับที่สาม สนามบินนานาชาติ Princess Juliana สนามบิน Princess Juliana เป็นสนามบินที่มีความสวยงามติดอันดับโลก ตั้งอยู่บนเกาะเซนต์มาร์เทนในทะเลแคริบเบียน ความใกล้ชิดของหาดมาโฮกับรันเวย์ทำให้สนามบินแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ยอดนิยมของโลกสำหรับการถ่ายภาพลงอินสตาแกรมที่สวยงาม เนื่องจากเครื่องบินจะบินต่ำลงมาในระหว่างการลงจอด จนดูเหมือนว่าเครื่องบินอยู่ห่างจากศีรษะของนักท่องเที่ยวเพียงแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้น แต่ภายใต้ความสวยงามมันก็มีความอันตรายซ่อนอยู่ แต่ไม่ใช่สำหรับเครื่องบิน แต่มันเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณชายหาด พวกเขามักจะไปยืนดูหรือถ่ายรูปบริเวณหลังเครื่องบิน ในขณะที่เครื่องบินกำลังจะทำการบินขึ้น จนส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวหลายคนถูกแรงลมที่เกิดจากเครื่องยนต์พัดจนกระเด็นไปจนหัวฟาดพื้น หรือได้รับการกระแทกที่รุนแรงจากของแข็งต่างๆในบริเวณนั้น อันดับที่สอง สนามบินนานาชาติพาโล สนามบินนานาชาติพาโล เป็นสนามบินแห่งเดียวในประเทศภูฏาน ตั้งอยู่ที่ระดับความสูงเหนือน้ำทะเล สองพันสองร้อยสามสิบห้า เมตร เมืองเล็กๆแห่งนี้ห้อมล้อมไปด้วยภูเขาที่สวยงาม ภูเขาบางลูกมีความสูงมากกว่า ห้าพัน เมตร ลมแรงที่พัดผ่านหุบเขามักจะส่งผลให้เกิดความปั่นป่วนอย่างรุนแรง สนามบินแห่งนี้อนุญาตให้ทำการบินเฉพาะในเวลากลางวัน และต้องอยู่ภายใต้ทัศนวิสัยที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งนักบินจะต้องทำการบินด้วยสายตาแทนการใช้เครื่องวัดประกอบการบิน พวกเขาจะต้องบินหลบหลีกภูเขาและเข้าสนามบินโดยทำมุม สี่สิบห้า องศากับรันเวย์ ก่อนที่จะต้องลดระดับอย่างรวดเร็วสำหรับการลงจอด และนักบินจะต้องมีใบอนุญาตพิเศษสำหรับการลงจอดที่สนามบินแห่งนี้ ซึ่งมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ลงจอดที่สนามบินแห่งนี้ได้ มาถึงอันดับที่หนึ่ง สนามบินเทนซิงฮิลลารี สนามบินเทนซิงฮิลลารีหรือสนามบินลูครา ตั้งอยู่เหนือระดับน้ำทะเล สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมตร รายล้อมไปด้วยภูมิประเทศที่เป็นหุบเขา เป็นสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของนักปีนเขา ที่จะเดินทางไปสู่เอเวอเรสต์เบสแคมป์และเริ่มปีนขึ้นสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ ทำให้ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่สนามบินแห่งนี้เป็นจำนวนมาก ที่สนามบินแห่งนี้มีความยาวรันเวย์เพียงแค่ สี่ร้อยแปดสิบห้า เมตรเท่านั้น ส่วนปลายของรันเวย์เป็นหน้าผาและเทือกเขาหิมาลัย รันเวย์ยังมีความชัน สิบสอง องศา เพื่อให้เครื่องบินสามารถหยุดได้ทันก่อนจะถึงปลายรันเวย์ ด้วยสภาพอากาศบนภูเขาเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ดังนั้นเที่ยวบินที่จะเดินทางมาที่นี่จึงมีให้บริการเฉพาะในช่วงเช้าเท่านั้น และเป็นเรื่องปกติที่เที่ยวบินจะถูกยกเลิก เนื่องจากมีหิมะตกหรือเกิดหมอกที่หนาทึบอย่างกระทันหัน นักบินอาจตัดสินใจเดินทางกลับกาฐมาณฑุโดยทันที หากสภาพอากาศดูไม่เอื้ออำนวยต่อการเดินทาง กัปตันจำเป็นต้องได้รับการฝึกอบรมพิเศษ ซึ่งรวมถึงการบินขึ้นและลงจอดในรันเวย์ที่มีระยะทางสั้น อย่างน้อย หนึ่งร้อย ครั้งใน หนึ่ง ปี และต้องได้รับการฝึกลงจอดที่สนามบินลูครา พร้อมกับครูฝึกเป็นจำนวน สิบ เที่ยวบิน ก่อนจะได้รับอนุญาตให้ทำการบินมาลงจอดที่สนามบินแห่งนี้ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของ สิบ สนามบินที่โหดและอันตรายมากที่สุดในโลก แม้ว่าสนามบินแต่ละแห่งจะมีความอันตรายมากน้อยเพียงใด แต่หากทุกอย่างตั้งอยู่บนความประมาท อุบัติเหตุก็พร้อมจะเกิดขึ้นได้ในทุกนาที ไม่ว่าจะเป็นที่ใดบนโลกนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ